แม่ค้าขายผักอย่างแจ่มเลยว่ะ ไม่เคยเห็นหน้าเลยนี่ว่ะ สวยว่ะ เดี๋ยวข้าจัดการเอง ไปซื้อก่อนละกัน <laughs> ฮ่าฮ่า รับอะไรดีจ๊ะ เอาอันนี้ อันนี้หนึ่ง อันนี้ด้วยนะครับ เอารวมๆกันเลยครับผม ขอบคุณนะจ๊ะ เอาจริงว่ะ เอาจริงว่ะ มาอยู่ใหม่เหรอแม่หนู ไม่เคยเห็นหน้าเห็นตาเลย ใช่จ้ะยาย ฉันอาศัยอยู่ท้ายหมู่บ้านนี้เองจ้ะ เอาเอาเอาขยันขยันแม่หนูคนสวยเอ้ย ไปแล้ว ผิง เธอเป็นหญิงสาวอายุราวๆยี่สิบเจ็ดปี ตั้งแต่เด็กจนโต ภาพจำของเธอที่เธอจำได้ก็คือ เธอต้องย้ายหมู่บ้านกับแม่และพ่ออยู่ตลอดเวลา ด้วยเหตุผลที่ว่า แม่ของเธอเป็นกระสือนั่นเอง
หลังที่เท่าไหร่แล้วนะ แทบนับไม่ได้เลย
และตัวผิงเองก็เพิ่งได้รู้ว่าแม่ของเธอเป็นกระสือ เมื่อตอนที่ย้ายออกมาจากหมู่บ้านที่แล้วนี่เอง ภาพนั้นมันก็ยังคงติดตาเธอไม่หาย ผมไม่ไหว ผมไม่ไหว มันบ่อยเกินไป เมื่อไรเมื่อไรเราจะมีความสุขสิ แล้วฉันทำได้ยังไงล่ะ ฉันทำอะไรได้ เออฮะพ่อจ๋า และนี่ก็เป็นเหตุผลที่ทำให้พ่อและแม่ต้องจากกัน หลังจากวันนั้น ผิงก็ได้อาศัยอยู่กับแม่มาแค่สองคนตลอด ผิงเฝ้ามองแม่ในตอนกลางดึก ที่ทุกๆตีสอง มักจะมีเสียงกุกกุกกักกักมาจากห้องของแม่ และหน้าต่างก็จะเปิดออก ล้อมกับหัวของคุณแม่ที่ลอยไปพร้อมกับไส้ และร่างที่ไร้หัวนอนอยู่บนพื้น ในห้องนอนของแม่ ตอนแรกเอง ผิงก็รู้สึกกลัวมากๆ แต่เมื่อเจอแบบนั้นอยู่บ่อยๆในทุกวันพระ ผิงก็เริ่มชินกับภาพแม่ที่เป็นกระสือมากขึ้น จากที่รู้สึกกลัวจนร้องไห้ กลับกลายเป็นความเคยชิน ไม่ว่าจะเห็นอะไรหรือได้ยินเสียงอะไร มันก็ไม่ทำให้ผิงกลัวอีกแล้ว เพราะแม่เองต่อให้เป็นกระสือ ก็ไม่เคยทำร้ายเธอเลยสักครั้ง และดูแลเธอจนโต แต่ตัวผิงเองนั้นก็ไม่คิดเลยว่า แม่จะส่งต่อสิ่งนั้นให้กับผิง ในวันหนึ่งผิงก็ได้ทานอาหารกับแม่ตามปกติ จนกระทั่งเมื่อเธอกินข้าวอิ่ม แม่ก็ยื่นขันน้ำให้ กินสิลูก แม่เตรียมให้ ขอบคุณค่ะแม่ อ่า ชื่นใจจัง กินหมดเลยใช่ไหม หมดเรียบร้อยเลยจ้ะแม่ แต่ทว่าจู่ๆแม่ของผิงก็ร้องไห้ออกมา และพูดกับเธอว่า แม่ขอโทษ แม่มันเห็นแก่ตัวเอง หลังจากนั้นผิงก็รู้สึกวูบวาบไปทั้งตัว
แม่แม่ แม่แม่หมายความว่าไง
และเหมือนโดนช็อตที่กลางอก และเธอก็หมดสติไป จนเมื่อผิงตื่นขึ้นมาอีกที ก็ต้องพบกับภาพที่น่าสลดใจอีกรอบ เมื่อแม่ของเธอได้แขวนตัวเองกับคานบ้าน และจากเธอไปแล้ว ผิงรู้สึกงุนงงกับสิ่งที่เจออยู่ เธอทั้งโศกเศร้า แต่คำพูดที่แม่บอกว่า ผิงรับมันไปแทนแม่มันคืออะไรกันนะ ผิงก็ยังไม่เข้าใจ จนเมื่อเวลาผ่านไป ผิงก็รู้สึกแปลกใจ ในทุกๆครั้งที่เธอตื่นมา หน้าต่างที่มั่นใจว่าล็อกชัวร์ๆก็จะเปิดออก และปากของเธอก็จะเปื้อนไปด้วยเลือดอยู่ในทุกๆวัน ตัวเธอเองรู้สึกอิ่มท้องแบบผิดปกติ ทั้งที่ยังไม่ได้กินอะไรเลย เราเป็นกระสือแทนแม่เหรอ เมื่อผิงรู้ตัวเช่นนั้น เธอจึงได้ย้ายหมู่บ้าน และออกไปอยู่ที่หมู่บ้านคำจันทร์ เป็นหมู่บ้านที่ห่างไกลจากที่เดิม เธอตัดสินใจว่าเธอจะไม่ส่งต่อการเป็นกระสือให้กับใคร เพราะรู้ดีถึงความทุกข์ทรมานที่ต้องเจอ ผิงเลือกที่จะทำอาชีพขายผักในตลาดของหมู่บ้าน แต่ด้วยความสวยของเธอก็ทำให้ชาวบ้านมาแจกขนมจีบอยู่เรื่อยๆ แต่ทว่าผิงก็ไม่สนใจใครเลย เพราะอยากตัดปัญหาในอนาคตออกไป ผิงมักจะซื้อเขียดดิบไปไว้ในบ้านในทุกๆวันพระ ป้องกันการหิวและออกไปรบกวนชาวบ้าน แม่ค้าจ๊ะ เอาเขียดสองถุงนะจ๊ะ ขอบคุณจ้ะ ผิงได้ตอกประตูหน้าต่างเอาไว้ป้องกันการออกไป เมื่อถอดหัวเสร็จ เธอก็ได้กินเขียดที่เธอเตรียมไว้และไก่สด และก็เป็นแบบนั้นอยู่เรื่อยมาจนเธออายุแก่ ผิงก็ไม่เคยไปรบกวนใครเลย ยังคงขายผักที่ตลาดอย่างโดดเดี่ยวเหมือนเดิม จนเมื่อผิงอายุได้หนึ่งร้อยแปดปี ร่างกายเธอหมดสภาพและตายไปในวันนั้น ชาวบ้านต่างพากันมาเห็นศพของเธอที่หัวแยกกับตัวอยู่ นี่ยายผิงเป็นกระสือมาตลอดเลยเหรอ ทำไมเราไม่เคยรู้อะไรเลยนะ และชาวบ้านก็ได้เจอกับจดหมายที่ยายผิงเป็นคนเขียนไว้ ไม่ว่าจะเป็นใครก็ตามมาพบกับจดหมายยาย คงจะได้เห็นสภาพของยายแล้ว ไม่ต้องตกใจไม่ต้องโวยวาย ยายเป็นกระสือจริงๆ และยายเลือกจะเก็บสิ่งนี้ไว้กับตัวไม่ส่งต่อ เพราะรู้ดีถึงความทรมาน ยายขอแค่อย่างเดียว ช่วยเผายายไปกับบ้านหลังนี้ให้ทุกอย่างมันจบลงที่ยาย ยายขอลาจากโลกนี้ไปด้วยความสงบใจ ขอบคุณที่ช่วยให้ยายไปสู่สุคติ ขอบคุณมากๆ เรื่องนี้จบแล้วนะคะ ถ้าชอบฝากไลค์กดติดตามด้วยนะ บ๊ายบาย เจอกันใหม่เรื่องหน้าค่ะ